เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายฮ่องกง เขตบริหารพิเศษ ฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดพิธีปล่อยปลาบนเรือใหญ่กลางทะเลฮ่องกง เนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาโลก และเนื่องในวันแม่แห่งชาติฮ่องกง โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระราชวิเทศวชิระเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ เป็นประธานสงฆ์ อีกทั้งยังกราบนิมนต์พระครูปิยะยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง พร้อมด้วยคณะสงฆ์กว่า สามสิบ รูป เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน ซึ่งงานบุญในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นในฮ่องกง ชาวต่างชาติและชาวไทย มาร่วมงานกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โดยทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ด้วยความอิ่มเอมใจ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัคร ชาวฮ่องกงและชาวไทย พร้อมใจกันจัดกิจกรรมอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาร่วมงาน ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลา พร้อมทั้งนำปลาปล่อยลงสู่ทะเลเป็นประถมฤกษ์ โดยบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้ทุกท่านต่างปลื้มปิติใจที่ได้ร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ทุกท่านย่อมมีชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัย มีความสุข และมีชีวิตที่อิสระเสรี และในวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนไทยที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ย้ายเข้ามาที่ฮ่องกงแรกๆเราก็เลยอยากจะร่วมกับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม local แล้วก็อยากจะช่วยเหลือตัวของสัตว์ที่นี่ คือจริงๆปกติอยู่ที่เมืองไทยเราก็มีการได้ทำอยู่แล้ว นี่ก็เลยถือคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนาแบบนี้ที่มันก็เกิดประโยชน์กับทั้งสัตว์แล้วก็คนอื่นๆด้วยค่ะ จริงๆคิดว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็ดีคือทำให้คนทั่วไปคือพอมันมีวันแม่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะทำให้คนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับศาสนาหรือว่าวัดเป็นประจำเขาก็ได้มีโอกาสหรือว่ามีโมเมนต์ที่จะได้เข้ามาเอ่อทดลองหรือว่าเข้ามา ดูว่าจริงๆแล้วมันมีข้อดีมีอะไรยังไงบ้างด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่พอพอทำบนเรือมันก็เป็นประสบการณ์แรกที่ก็แปลกดีนะคะแต่ว่าจริงๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะอยู่สถานที่ไหนยังไงก็ตามคือเวลาที่ใจนิ่งได้มันก็โอเคแล้วดีแล้วก็ใสเหมือนกันหมดเลยแล้วก็สาธุชนแล้วก็คนที่มาร่วมงานที่เนี่ยทุกคนก็คือเราก็เออเรียกว่าประทับใจในความเลื่อมใสของทุกๆคนมากอะค่ะ เราคิดว่าส่วนที่ประทับใจคือความเป็นระเบียบแล้วก็ความที่ค่อนข้างเป๊ะคือไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติกันต่างภาษากันยังไงทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยเราร่วมเป็น ส่วนเดียวกันแล้วทุกคนก็คือบทจังหวะนั่งสมาธิก็คือเงียบนิ่งเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นกิจกรรมที่จริงๆแล้วไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยวัดสามารถที่จะทำให้อยู่ใน standard เดียวกันแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกสงบรู้สึกใสได้เหมือนกันหมดเลยอะค่ะ
ก็ปกติอยู่ที่เมืองไทย ก็ได้มีการทำบุญปล่อยปลาเป็นระยะระยะนะครับ รู้สึกว่าการที่ได้ปล่อยปลาเนี่ยเป็นเหมือนได้ใกล้ชิดความเป็นฮ่องกงมากขึ้นด้วยด้วยความที่ประเทศเขาเป็นเกาะเนาะแล้วก็การปล่อยปลาก็คือเหมือนปล่อยชีวิตคืนสู่ธรรมชาติที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ก็รู้สึกเป็นเป็นบุญใหญ่ที่ที่ดีใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ พอเราได้มาทำร่วมด้วยกับการที่ออกเรือมาเนี่ยอันนี้ก็ผมพูดตรงๆในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งไม่เคยออกเรือเพื่อมาปล่อยปลาเหมือนกันครับครั้งนี้ก็ครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าการที่ได้มาทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนได้นอกจากได้ทำบุญแล้วเนี่ยก็ยังได้เที่ยวชมเมืองชมบรรยากาศทิวทัศน์ทัศนวิสัยของทางฮ่องกงมากขึ้นด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับแล้วก็ถ้าในอนาคตมีการจัดอย่างนี้อีกก็จะมาร่วมอีกแน่นอนครับ